ในชีวิตหนึ่งในการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยทำสิ่งที่สุดยอดให้กับชีวิตของตนเองเถอะแม้ใครจะไม่เห็นแต่คุณเห็นคุณจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งนี้เป็นจุดเล็กๆเป็นเหมือนปุ๋ยอะที่ทำให้ต้นไม้มันโตขึ้นต้นไม้ก็คือคุณไอ้ปุ๋ยก็คืออะไรความคิดดีๆที่คุณจะใส่ลงไปให้กับตนเองเวลาที่คุณใส่ไอ้เรื่องดีๆต้นคุณจะแกร่งขึ้นรากคุณจะลงลึกแล้วคุณจะสง่างามมากแต่ถ้าคุณใส่ใครๆก็เป็นมือที่3ทั้งนั้นแหละแล้วแม่งอะไรคือใส่ยาตายให้ต้นไม้อะแล้วต้นก็ตายตายเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวรากก็ฝ่อลงฝ่อลงวันหนึ่งเดี๋ยวก็ตายเก็ตไหมมันต้องสร้างสภาวะและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตนเองเริ่มต้นจากความคิดของคุณนั่นคือสิ่งที่คุณจะทำได้ก่อนทุกสิ่งเลยโอเคไหมไปเรียนเพิ่มนะคะคอร์สนี้จะทำให้คุณอัปเกรดตนเองใหม่ให้ใช้ไลแบบจนคนต้องร้องว้าวอะและเวลาที่คุณเป็นแบบนี้ได้ความมั่นใจอยู่ในมือคุณทุกคนจะมองว่าคุณมีอำนาจมากเลยแล้วผู้ชายชอบแบบนี้ค่ะชอบผู้หญิงที่ไม่ใช่เหยื่อ